เป็นยังไงบ้างครับแบบว่าการละครเห็นแบบพี่พลจะแบบแถวแล้วพี่มีใครจ้างเลยไม่ใช่แบบโผล่ไปคนนี้เดียวใครให้ไปโผตอนเดียวก็ไปครับนี่ไงเบเกอี์พี่คิงอ่ะเป็นของพี่คิงอ่ะฉากเดียวเนี้ยก็ไปแล้วจะได้เห็นแบบเต็มๆไหมครับหรือว่าใจพี่มลอยากรับเได้ไหมครับอยากค่ะแต่แต่คนอีกคนที่แบบไม่ได้เลือกบท ไปทำอาหารเป็นวิดีโออย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่รู้หรือเปล่าว่าพี่อาจจะพันเบกในละครไม่เบกไม่เบกจริงจริงก็เล่นก็เล่นล่าสุดก็เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังเล่นอยู่แต่ก็คือต้องยอมรับว่าหนึ่งก็คือของพี่เองพี่จะไม่มีอะไรอะไม่ได้ไม่มีค่ายไม่ได้มีช่องหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นแบบนักแสดงอิสระที่ที่มันอาจต้องมีคนคิดถึงเราจริงๆนะครับหรือว่า หรือว่าเอาจริงๆเราอาจจะเป็นตัว2ตัวสามที่เขาคิดถึงก็ได้อะไรอย่างนี้ครับมีแฟนเล็กล้องหรือมีคอมเมนต์แบบเล็กล้องอยากให้เราไปมีแต่เอาจริงๆความรู้สึกของเรานะครับคือมีเหมือนเหมือนเหมือนแค่เป็นบทสนทนาที่เขาอยากจะบอกเราว่าเมื่อไหร่จะเล่นอีกเนี่ยแต่พอเล่นเราจะดูหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็แต่ก็คือส่วนตัวก็คือถ้ามีคนชวนก็ก็ก็สนใจยลดถักริคนถักจากละครที่เป็นแบบเต็มๆอะไรเงี้ยไปนานขนาดไหน เต็มเต็มนี่หมายถึงเล่นเยอยาว,ยาวไม่ได้เป็นแขกรับเชิญหรืออะไรเอาอย่างี้เ้าเบอรล่าสุดก็คือมีมีดวงใจเทวพรมที่เล่นแบบว่าเ,เล่นในช่วงของที่เป็นใจพิสทธิ์เล่นเยอะนิดหนึ่งแล้วที่เหลือก็ไปออกตึ้รติตตและหลังจากดวงใจเทวพรมก็มีช่องเจ็ดนิดหนึ่งนะครับไปเล่นเป็นพ่อน้องน้องไหม้นะครับแล้วก็ แล้วก็มีไปเล่นหมื่นฟ้าอะไรอะไรเนี่ยครับเป็นพ่อพ่อน้องโทมัสก่หมื่น้ากี่หมื่นอันนี้ย้อนถามเหมือนตอนแรกพี่พี่คนบอกว่าเหมือนกันว่าอยากเล่นอยากเล่นคือเรารู้สึกว่าคนไม่ได้แบบพูดแตดไม่ได้ในตังเราไหมในวันถ่ายถ่านไปยไงบ้างพี่มีความรู้สึกว่านักแสดงเยอะนะครับอีกอย่างหนึ่งเอาจริงๆเราไม่ใช่คนเล่นละครเก่ง ก็คือว่าเอาตัวรอดอะนะครับแล้วก็คือว่าถ้าเมือดเป็นบทอะไรที่ใกล้เคียงกับตัวเราเป็นแบบอายุประมาณเราเป็นบทเรียบร้อยเป็นผู้บริหารเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็โอเคเพราะฉะนั้นถามถามพี่พี่ก็ คิดว่าตัวนตนายตัวแทนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าและอีกอย่างนึงก็คือว่าอาชีพของเราก็ไม่ได้นักแสดงอย่างเดียวด้วยเพราะฉะนั้นก็คือก็คนแทนเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีใครคิดถึงเราหรือติดต่อเรามาก็ดีใจจะจะแย่อยู่แล้วนะครับเขาเป็นผลงานเป็นเรื่องนักแสดงของพี่อ,อับที่ทำไว้หน้าไหมครับแบบว่าขา<อ>ใครน,นะครับพี่อับมามาหรือว่าดิฉชอบมากเลยพี่อ่คืับสมัยก่อนก็ชอบแกร้องเพลงใช่ไหมเอาจริงๆบท เราก็ไม่รู้นะว่าเราเล่นได้หรือเปล่านะครับคือคือคือถ้าเกิดสมมติบทที่เป็นบทที่แรงๆหน่อยก็จะมีสามีเงินผ่อนที่ไปเล่นเป็นเป็น,เป,น,เ,ปนเป็นพ่อ,อ,อของนักเอกนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อันนั้นเราก็รู้สึกว่าก็แรงแล้วสําหรับเรานะครับแต่ก,ก็มีอะไรเขาเอาจริงๆไม่ได้คิดเลยมากมีอะไรเขามาเล่นร สี่เวทแะแเกิดกันเยอะแจเกิดเหรอเอากลับมาหรอครับอะไรเงี้ยเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างไหมครับคัมแบ็กก็ให้ธรรมะจัดสรรแล้วกันไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าผู้จัดอะไรอย่างเี้มีคุยบ้างไหมไม่มีไม่มีเอาจริงๆตอนนี้ก็คือไม่ได้มีคุยอะไรกับใครเลยถ้า ขีเล่นก็ทักทายในโซเชียลมีเดียในทั่วไปแต่เรื่องงานเนี่ยพี่พลไม่มีตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวเดที่น้องเคยถามไปตอนแรกว,ว่าอ,อาจจะคนจะเข้าใจผิดไหมพี่บอว่าพี่เหมือนชื่นชอบในการทำอา,าหารคนก็เลยคิดว่าไม,ไม่เข้าใจผิดหรอกออว่างจะตายจ <laughs> ริงๆแล้วงานอาหารทุกวันนี้ก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้แน่นอะไรเหมือนเมื่อก่อนด้วยสภาพเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือสปอนเซอร์มันก็มีลดลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาก็มี ว่างขึ้นเยอะเอางี้แล้วกันแต่ไม่ได้ว่างสนิทนะครับแต่ส่วนตัวก็คิดว่ามันก็ดีนะเอาเอาจริงๆส่วนตัวหนึ่งด้านหนึ่งพี่พลก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาคือเราทํางานค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาหยุดเลยตอนนี้ช่วงนี้ก็มีเวลาให้ตัวเองบ้างก็โอเคอ้อนพูดจัดเต็มที่เลยพี่อะไรนะออพูดจัดได้เต็มที่เลยครับเปิดเขาเห็นอ้อนได้เต็มที่เลยเหรอโอ้ไม่ต้องอ้อนหรอกเพราะเดี๋ยวไปทําความเดือดร้อนให้เขาอะไรนะครับก็คือถ้าเบิดสมุติเห็นว่ามีอะไร เหมาะสมคิดถึงอยากเจอกันก็ก็แฮปปี้นะครับครับผมแอบกลัวว่าเราจะค่อยค่อยหายไปเลยนะเราไม่ค่อยได้เอาจริงนะไม่กลัวเพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองก็อายุเยอะแล้วห้าสิกว่าแล้วปีนี้54แล้วอีกไม่นานก็ลงลงแล้วมือคือคือคือส่วนตัวพี่ คือให้ทุกอย่างมันไปนตามอายุอะ่ะเพราะเราก็รู้ว่าร่างกายเราก็ไม่เหมือนเดิมนะครับหมายถึงว่าในเรื่องของสุขภาพหรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คือที่ผ่านมาคือพี่ว่าเราใช้ตัวเองเยอะมากเกินไปนะครับถ้าไปย้อนไปประมาณสัก10ปีก่อนเนี่ยทำงาน7วันต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยสมัยสมัยที่เราเริ่มทําอาหารที่ว่าวงการเชฟยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกก็จะน้อยอะไรเงี้ยเวลามีอีเวนต์อาหารทีนึง แต่ละวันเนี่ยวิ่ง 3- 4เวทีเดี๋ยวนี้ก็คือว่าแต่ละงานอีเวนต์หนึ่งเนี่ยก็มีไปสัก1เวทีเงี้ยคือมันน้อยลงเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่มันน้อยลงในวันที่เรามีความรู้สึกว่าอายุเราก็เพิ่มขึ้นพี่รู้สึกว่าเราโชคดีในขณะที่อันหนึ่งก็คือว่าเราดันเป็นคนไม่ฟุ่มเฟือยนะครับแล้วก็ที่เราเคยทำงานหาเงินเลยเ้ยครับโชคดีที่เก็บไว้ครับไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าวันนี้สมมุติเกิดอะไรขึ้นจริงๆแล้วเราต้องเกษียนนะครับคือพี่คำนวณแล้วพี่อยู่ได้โดยไม่ต้องทําอะไรเลยก็ได้แต่อย่ามีอย่าอย่ามีภาระมานะเช่นอย่ามีใครมายืมหรืออย่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าธรรมชาติเราเราอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่พี่เป็นพี่มีพี่น้องเก้าคนเป็นคนสุดท้อง ที่เงินน้อยที่สุดในบ้านเด้ยินกันเพราะว่าใน, <c oughs> ใ,นในบ้าน <c oughs> ในบ้านนี้ก็คือว่าทุกคนเป็น <c oughs> เป็นนักธุรกิจหมดนะครับ <c oughs> พอเขาเป็นนักธุรกิจหมดก็คือเอาอย่างนี้กันพี่ไม่พี่ไม่มีคนให้ห่วงที่ว่า hey, จะต้องไปห่วง <c oughs> เดี๋ยวพี่สาว <c oughs> พี่ชายต้องเก็บเงิน คือแค่ดูแลตัวเองให้รอดอ่ะก็พอละนะครับถ้าเกิดวันหนึ่งขาดก็ไปขอที่บ้านแล้วกันอะไรเงี้ยครับเพราะพี่ก็เลยโชคดีเรียกว่าได้เลยได้ถึงอายุท่าไหะถึงปิพ่พลถึงเหรอถึงโอเคถึงไปด้วยกันล้วกันก็คือพี่พี่มีความสุขสุขภาพเป็นสิ่งที่แข็งแรงเออสิ่งสิ่งที่สาคัญนะครับเราก็อยากสุขสุขภาพดีๆแข็งแรงแข็งแรงไปเรื่อยๆครับแต่ก็ไม่คิดอะไรมากอ่ะเราก็ ก็อยู่มันไปอยู่เฉยๆเขมนก็มาอย่างเงี้ยโงไหม่ะเข้าเลยโอเข้าเลยเอาจริงๆนะก็คือก่อนหน้านี้พี่พลชอบติดตามข่าวชาวบ้านจนมาช่วงหนึ่งเราค่อนข้างจะรู้สึกว่าเราไม่ชอบตัวเองในบางโมเมนต์ในเวลาที่มีใครทัวลงใครอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าอารมณ์เราไปด้วย จนพี่กลับมาสังเกตตัวเองแล้วอ่ะแล้วพี่มีความรู้สึกว่ามันทําให้ไม่สบายตัวเอาจริงๆนะอย่าโกรธกันนะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราพยายามไม่บริโภคข่าวชาวบ้านเช่นเรื่องแบบเอาจริงๆเรื่องพระเรื่องอะไรเงี้ยก็คือรู้แหละว่ามันมีอะไรที่แบบไม่ค่อยดีแต่ไม่ลงดีเทลเพราะพอลงดีเทลปุ๊บพี่มีความรู้สึกว่าเราเริ่มเข้าไปเชียร์ละเออเราเริ่มเข้าไปเชียร์เราเริ่มเข้าไปบวกหนึ่งเราเริ่มเข้าไปกดไลค์อะไรเงี้ยแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันทําให้เรา เราดูใครก็ไม่รู้ว่าเออมันมันประมาณอย่างนั้นแหละนะครับพี่พลก็เลยพยายามหางหานะครับในวันที่มีข่าวเรื่องของขมนเนี่ยเป็นวันที่ถ่ายรายการอาหารอยู่พี่มันรู้ข่าวแบบว่าสายมากอ่ะจนแบบว่า พอดีพี่เป็นแอดมินของเพจตัวเองอะแล้วคนก็บอกว่าหนูอยู่สุรินหนูยังสบายดีปลอดภัยนะครับเราก็เอ๊สุรินมีอะไรมาบอกฉันทำไมว่าแบบยังสบายดีอะไรเงี้ยจนแพทหนึ่งจนต้องบริโภคจริงๆจนต้องเข้าไปดูแล้วถึงเห็นว่าเหตุการณ์บ้านเหตุการณ์เมืองมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยซึ่งจริงนะแบบว่าโคตรเศร้าเลยอะเอาจริงๆเพราะแบบว่าคือคือคือแบบ มีเรื่องกับใครไม่มีคือคือเราก็ไม่ได้บอกว่าประเทศเขาด้อยกว่าเราหรืออะไรยังไงนะแต่ก็คือมันดูแล้วมันมันยังไงก็ไม่รู้ว่าเอาจริงๆมันมันมันดูแล้วมันมันมันไม่สบายใจและยิ่งพอแบบว่ามันเกิดการาปาาระทะกันแล้วมีการสูญเสียเอออย่างนี้แล้วพี่ก็อยู่เฉยเพื่อนบอกว่าไปให้ไปอะไรนะบริจาคเลือดก่อนหร mm ือ hmm. อะไรอย่างงี้ก็คือเราก็ไอ้เพื่อนวัยเราไปบริจาคเลือดทําอะไรอะไรยนะ้วพอเราไปดนเนื้อข่าวแล้วโอ้ โอ้การสูญเสียมันเยเอะจรงิงๆเพราะตอนนี้เขาก็มีแบบว่าจุดที่บริจาคเลือดหรืออะไร่้ยใช่ไหมครับ <c oughs> ที่ให้ทหารพี่ก็มีความสึกว่าคือประเทศมันมาถึงมันมาถึงจุดนี้ได้ไงอะคือเรื่องของการคอรัปชั่นกลายเป็นเรื่องธรรมดาเออกลายเป็นเรื่องออกมานิดนึงแล้วก็เขินๆกันเนี้ยคือ <c oughs> เพราะ,ะนั้นเด็กรุ่นใหม่มันก็เลยแบบว่าไม่รู้อะพี่ว่าความถูกผิดชั่วดีมัน มันมันมัน,มนคือเราเราเมื่อก่อนเวลาที่เราทําผิดอะไรนิดหนึ่งเราจะรู้สึกว่ามันเป็นตราอยู่ในใจของเราอะแต่ตอนนี้แบบว่าเอ้ยโดนจับได้เรา,เ,เ,าเขินเขินนิดหนึ่งหรืออะไรเงี้ยคือมันเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไงเพราะเราเรามีความรู้สึกว่าสงสารเด็กรุ่นใหม่อะที่เขามาอยู่ในในสภาว่วาแวดล้อมแบบนี้ซึ่งเขาไม่เคยเจออะไรที่ สงบสุขแบบเราเอ๊ะชีวิตของเขายังต้องเจอทั้งโควิดทั้งเจอทั้งเหตุการณ์ประหลาดประหลาดอยู่เฉยๆก็แผ่นดินไหวตึกรล่มอยู่เฉยๆก็มีระเบิดมีสงครามมีอะไรก็ไม่รู้แล้วก็คือว่าคนที่เป็นไอดอลอะมันแทบจะไม่มีไงคือเปิดทีวีมามีแต่คนขี้โกงอะเอาจริงๆเพราะว่าเพราะเพราะก็อยากโกรธกันนะมันก็จริงๆอะมันมันมันตอนนี้แบบว่า บ้านใครอนะไรเงี้ยมีพี่น้องญาติเยอะเป็นนักการเมืองพี่ไม่แน่ใจว่าครจะภูมิใจหรือเปล่าใช่ไห mm hmm. มะอันนี้อย่ากโกรธกันนะักก็คือว่าพี่เชื่อว่ามีคนดีแต่เอาภาพรวมก่อนละกันคือสังคมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่ามีแต่ร้านกัญชาเต็มบ้านเต็มเมืองนะเ mm hmm. ออก็ก็พี่ว่าช่วงนี้นะักอย่างไม่ต้องคิดอะไรอะ่ะแค่ดูแลตัวเองให้ดีก่อนก็พอทั้งทั้งในเรื่องของจิตใจทั้งในเรื่องของอะไร ส่งรัวๆเลยครับไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรได้ยังไงบ้างนะครับที่ใครบอกให้ติดแฮชแท็กอะไรมาเชื่อมหมดก็แปะๆๆลงไปติดหมดเลยนะครับแล้วก็เอาจริงๆอยากให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับแล้วก็คือเราก็มีความสุขว่าเราไม่ไม่จำเป็นต้องไปเอาคบกัดหรืออะไรอะไรยังไงนะครับซึ่งเราก็ฟังข่าวเท่าที่ที่ เราควรต้องอยู่ในข่าวแล้วเรายังต้องให้ความสําคัญสนใจนะครับพี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่เชื่อเชื่อมั่นในการแก้ไขกลยุทธ์กลวิธีที่ที่อย่าเรียกว่าตอบโต้กลับเลยก็คือว่ารับกับสถานการณ์ของทหารของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนในหน้าผานบกอะไรทุกอย่างเนี่ยก็อยู่ข้างทหารครับขอบคุณครับขอบคุณ